กรุณาดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะพบคุณคือคนในคลิปนี้หรือไม่ ทุกคนบนโลกเป็นอัจฉริยะรวมถึงคุณด้วย แต่ระบบการศึกษาปัจจุบันยังไม่พัฒนาให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลก เราตัดสินความสามารถของคนโดยการใช้มาตรฐานเดียว ซึ่งเหมือนการตัดสินช้างด้วยการปีนต้นไม้ หรือบังคับลิงให้ว่ายน้ำ ผลคือหลายคนคิดว่าตัวเองไม่เก่งทั้งที่แต่ละคนมีความถนัดที่ต่างกัน เทคโนโลยีและทุกสิ่งรอบตัวพัฒนาไปมาก แต่ระบบการศึกษาแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลย ห้องเรียนในปัจจุบันยังคล้ายกับเมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อน แม้ผู้บริหารจะอ้างว่าเตรียมเด็กเพื่ออนาคต แต่การเรียนการสอนยังเน้นให้นักเรียนอยู่ในกรอบเดียวกัน ถูกฝึกให้เหมือนหุ่นยนต์เน้นผลการเรียนแบบเกรด แทนที่จะพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และพรสวรรค์ที่แตกต่างกัน เราควรหันมาปรับการศึกษาให้สอดคล้องกับทฤษฎีพหุปัญญาของดรโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์และ soft skill ร่วมสมัยเพื่อพัฒนาการศึกษา การเรียนรู้ควรยืดหยุ่นเพื่อดึงศักยภาพเฉพาะด้านของแต่ละบุคคลออกมา นอกจากนี้การศึกษาแบบเดิมไม่รับประกันความสำเร็จในชีวิตจริง การเปลี่ยนแปลงการศึกษาให้สอดคล้องกับตลาดงาน และความต้องการของโลกยุคใหม่เป็นสิ่งจำเป็น นี้คือสิ่งสำคัญมาก แม้เด็กวัยเรียนจะเป็นเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรในวันนี้ แต่พวกเขาคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของอนาคตชาติ การศึกษาใหม่ควรปลดปล่อยพลังของเยาวชนเพื่อความมั่นคงและความเท่าเทียมในอนาคต สถาบัน BrainTen สแกนสนับสนุนการค้นพบพรสวรรค์เพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศของเยาวชนไทย ด้วยนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ลายนิ้วมือ